มาม่าและปลากระป๋องที่คนกาน่าชอบกินหน้าตาเป็นยังไงไปดูกัน ฮะ นี่มันอินโดมี่นำเข้าจากอินโดนี่นา หู4เหรียญกาน่าซีดีสแพงนะเนี่ย ข้าวสารนำเข้าจากไทยและเวียดนาม คนกาน่านิยมนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ส่วนนี้ก็เป็นปลากระป๋อง 7 เหรียญกาน่าซีดีส และนี่ก็ 8 เหรียญกาน่าซีดีสคนกาน่านิยมกินปลากระป๋องเอาไปทำสตู ส่วนนี้ก็น้ำมันพืชแบบถุง เครื่องปรุงรสตราแม็กกี้ น้ำมะเขือเทศกระป๋อง น้ำอัดลมน้ำเปล่า ส่วนนี้ก็เครื่องปรุงรสที่คุณผู้ชมสามารถซื้อได้แบบทั้งแถว เอาไปฉีกซองทำกับข้าว หรือว่าอยากได้แบบแบ่งขายเขาก็มีนะ น้ำมันพืชมีทั้งแบบแกลลอนและขวด